ไม่วันนี้มันหมานจริงๆเลยวันนี้โอ้โอ้เย่โอ้ว้าวโอ้ว้าวโอ้เย่ ปิดไฟสิ ไม่ปิดไฟโอเค โอเคทุกคนจงมารุมมารุมมาตุ้มมาตุ้มกันไม่มีใครมาอีกเหรอแบบ โอเค ฮะผมเปิดไฟแล้วเพื่อทุกคนเฮ้ย ใครตายอ่ะ
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมเจอกับฟิล์มเหมือนกันเพราะว่าไฟเปิดปุ๊บก็ตกกระจายเลย
ใช่ใช่ใช่ผมกับสีเหลืองเดินมาแล้วเห็นศพเลยทางจะเข้าห้องไฟ
ผมอยู่ห้องไฟกับพี่ก้องอ่ะตอนเนี้ย
สีม่วงครับ
ผมเป็นคนเปิดไฟ
เฮ้ยผมเดินมาจากห้องโถงเมื่อกี้ฟองยังอยู่เลย
ผมออกมาก่อนเพื่อนเลยผมมาถึงห้องไฟก่อนใครเลยผมเดินมาไม่มีใคร
เป็นคนเปิดไฟ
ผมมากับฟิล์มไอ้ฟิล์มผมมากับฟิล์มเมื่อกี้คือไฟติดปุ๊บผมก็นั่นแหละกด report ไม่ทัน
เฮ้ยผมโหลดดาวน์โหลดไฟล์ตรงห้องโถงใช่ไหมตรงขวาเมื่อกี้ไฟดับปุ๊บผมเห็นฟองอยู่เลยแล้วผมเดินมายังไม่ทันถึงห้องแอดมินเลยมีคนโหวต
ผมว่าเล็กเงียบสุดเลยว่ะ
เพิ่งมาไปเข้าน้ำมาเมื่อกี้ครับ
ไม่ใช่แล้ว
ความเป็นไปได้แอดปาล์ม
เงียบ
มีความเชื่อว่าเป็นโซฮานนะไม่มีใครถามโซฮานเลยโซฮานแบบ
ไม่ก็ที่ผมบอกไงคือฟองอ่ะมันเพิ่งอยู่กับผมเมื่อกี้ผมไปดาวน์โหลดไฟล์ไอ้ตรงขวาบนอ่ะตรงที่ทิ้งขยะแล้วผมอ่ะคือช่วงจังหวะตรงนั้นอ่ะผมเห็นฟองถูกปะแล้วไฟมันดับผมวิ่งมาถึงยังไม่ถึงห้องแอดมินเลยฟองตายแสดงว่ามันต้องเร็วมาก
แต่ผมมาก่อนเพื่อนเลยไม่มีใครเลยนะ
ใช่แล้วผมวิ่งมาปุ๊บแล้วผมมาเจอพี่ก้องเนี่ย
ต้องจังหวะหลังผมอ่ะเพราะว่าผมมาถึงห้องไฟก่อนแบบก่อนเพื่อนเลยอ่ะ
ใครเข้าห้องไฟทีหลังสุดพี่แบบ
คือช่วงเวลาแค่ไม่ถึง5 วิอ่ะเอา
มีแค่พ่อบ้านมั้งที่แบบมาถึงห้องไฟอ่ะแต่ก่อนหน้านั้นผมไม่รู้ว่ามีใครตามมาบ้างมันจังหวะผมเปิดพอดี
อยู่ห้องไฟกับพี่ก้องครับพี่ก้องเป็นคนเปิดไฟผมเห็นเลย
ใช่
ยืนยันพี่ก้องให้ได้ยืนยันพี่ก้องได้พี่ก้อง
ป๊อกอยู่ไหน
ป๊อกไม่สืบอ่ะ
ป๊อกอยู่ไหน
อ้าวป๊อกไม่สืบอ่ะ
หรือว่ามันไม่อยู่อ่ะ
ไม่เสีย
ไม่เน่าอยู่มันดิดบัก
ก็ได้งั้นต้องบินละ
ตายฟรีเลยฟอง
ใครอ่ะตัวไหน
พี่ฟองพี่
เออ
ตึงตึงตึง
ต่อกันแล้วกันนะตอนนี้เราได้อยู่กับฆาตกรที่แบบโคตรช่ำหน่อยแล้วกันนะฮะโอเค เรามา ผมจะปิดห้องนี้ทำไมวะเนี่ย ทำไมผมไม่ปิดไอ้นี่เลยวะตุด ตุด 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 ตุดตุดตุด quest นี้มันนานไว้ทุกคน บ้าน สแกน โอเคโอเคโอเค ตือตือตือ ตือตือ เออ ไอแทนรีบออกมา
ไอ้แทน
ไม่ใช่พี่ก้องเปล่า
เลย
ไม่ใช่พี่ บอกว่าโอ้โหเข้ามา
ตายสอง
พี่
ตายสอง
ไม่คือเขาว่าเข้าตามคนที่ตายมาใช่ไหม เสร็จแล้วเขาตกใจแล้วผมมาอยู่ข้างบนผมอยู่ข้างบนเพราะเมื่อกี้ผมเจอฮอตเทสถูกไหม
ใช่
ใช่ผมเดินเนียนอยู่ทางซ้าย
ไอ้แทนเป็นห้องไฟตอนนี้ 100% เอา อายุ30เป็นประกันเลยกูอายุแก่ที่สุดในนี้
เดี๋ยวศพตรงไหนอ่ะ
อายุเป็นประกันเลย
ศพอยู่ไหนเนี่ย
ศพอยู่ในห้องไฟคือผมคือเขาฆ่าเสร็จแล้วเขาสะดุ้งแล้วตกใจเว้ยแล้วผมก็เลยกด report เนี่ย report
ใช่แทนเป็นไปได้ที่แทนจะฆ่าเพราะว่าตอนที่ฟองตายอ่ะแทนอยู่ใกล้กับฟิล์มใช่ไหมที่โหวตหรือวะที่โหวตอ่ะแล้วฟิล์มมันเป็นคนตายแล้วแสดงว่าแทนอ่ะเหมือนฆ่าปิดปากปะ
ผมอยู่ในห้องไฟแล้วคือพี่พ่อบ้าน
โอ้ตอนหน้าตอน
ผมขอฟังพี่ก้องพูดบ้างพี่ก้องทำไมพี่ก้องคิดว่าเป็นแทนครับขอฟังหน่อยครับ
ไม่ผมไม่ได้พูดผมไม่ได้คิดว่าเป็นแทน
ไอพี่ว่าเมื่อกี้เนี่ย
เสียงพี่ใหม่หรือเปล่า
พี่ใหม่
พี่ใหม่เข้าบ้านเนี่ยตอนนี้ลุมผมเฉย
ที่ผมบอกถูกไหมที่ว่าผมเดินจากฟองมาช่วงเวลาแค่แป๊บเดียวแล้วเมื่อกี้ที่ตอนแรกที่ฟองตายอ่ะที่มีคนโหวตอีกคนนึงอ่ะเขาตายไปแล้วแล้วมันมีแทนอ่ะอีกคนนึง แล้วคือตรงนั้นอ่ะอยู่ใกล้ๆมีแค่2คนนั้นและอีกคนนึงคือตายแสดงว่าเหมือนแทนฆ่าปิดปากปะ
มันต้องเป็นพวกผมอยู่กับฟิล์มผมเดินตามมาพร้อมฟิล์มเลยนะเดินมาทางขวาเดินมาซ้ายแล้วเจอพร้อมฟิล์ม
แล้วมีใครอยู่ห้องวงจรปิดกับ ห้องพยาบาลไหมครับ
เนี่ยป๊อกเงียบอีกแล้วอ่ะป๊อกโหวตเฉยเลยอ่ะ
มาฟังเหรอ
อ่ะ
ใครพูดอะไรวะเนี่ย
ป๊อกฟังเหรอเพ่แล้วป๊อกก็โหวตพี่ใหม่เลย
ทำไมฮอตเฮดไม่ยืนยันสถานที่ให้ผม
อะไรผมเนี่ยอยู่เพิ่งเดินออกมาเนี่ย
ใช่ไหมก็ผมอ่ะซุ่มอยู่
เดี๋ยวถามปาล์มก่อนปาล์มว่าแทนเป็น
แทนเป็นครับ
บอกว่าไม่เป็น
เป็น
เพราะแทนเจอแล้ว
ถ้า
ผมเหมือนกัน
ปาล์มก็ไม่ได้
ใช่ ไปอยู่อวกาศแทนไม่เนียนแทนไม่เนียน
เดี๋ยวผมจะต้องไปหาประแจใหม่แล้วไม่ได้แล้ว
รอบนี้มึงไม่เนียนแม้แต่นิดเดียวแทนจริง
ทำไมมึงไม่เข้าโต้มากับกูไอ้แทน มึงจะเดินออกไปประตูทำไม แทนเอ้ย แทนมึงจะเดินออกประตูทำไม ตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อ โอเค ตอนนี้มันมุดขึ้นด้านบนได้ใช่ไหมทุกคน พี่ใบประตูปิดอยู่ โอ้ออกไปได้ไม่น่าเลย
พี่เล็กเมื่อกี้ทำ quest อะไรพี่ไวไฟปะ
อะไรนะ
ไวไฟปะ
ต่อสายไฟดิครับ
เอาเหรอ
คุณเหลี่ยมผมได้ไงล่ะครับคุณเหลี่ยมนะครับคุณเหลี่ยมนะครับคุณโบ้ยผมหรือเปล่าครับเนี่ย
เอ้า
ป้าสงสัยเจอเห็น
ไม่มีคนตายนะนั่นน่ะ
เพจอ่ะ
ใครตาย
นี่ไง
เออว่ะ
เอ้ย
พ่อบ้านเหรอ
พ่อบ้านเมื่อกี้ผมเจอเอ้ยพี่ก้องเมื่อกี้เราเจอพ่อบ้านอยู่ขวาป่ะที่เราแก้รหัส
ขวาไหนผมไม่เจอพี่ใหม่นะ
พ่อบ้าน
ที่ไปกดรหัสผมไปกดกับใครวะ
คุณไปหาคุณหาเพื่อนได้ไงพี่ก้องเอ้ยพี่ใหม่
ไม่ใช่เมื่อกี้ผมใส่รหัสอยู่ตรงห้องขับจรวดถูกป่ะแล้วมันมีไอ้ที่ใส่รหัสผมมาใส่ผมเจอพี่ก้องใส่ตรงไหนพี่ก้องใส่ข้างบนไม่ใช่เหรอ
อ๋อขวาตั้งนานแล้วแหละนะ
ใช่แต่พ่อบ้านน่ะอยู่กับเราตอนนั้นน่ะ
ใช่ก็มีผมมีพี่ใหม่แล้วก็ผมก็เดินออกมาทางห้องรูดการ์ดไงเพราะผมเป็นคนใส่รหัสเสร็จคนแรก
แล้วพ่อบ้านตายตรงไหนมันไม่เจอศพนี่หว่า
ผมออกมาจากพี่ใหม่กับพ่อบ้านตั้งนานแล้วอ่ะเพราะว่าผมใส่รหัส
แต่ตอนนี้ผมสงสัยฮอตเฮดอ่ะ
ไม่ผมอยู่กับเอสเซอร์ตลอด ใช่ไหม
เมื่อกี้เหมือนแทนแทนถ้าแทนเป็นใช่ไหมแทนอ่ะมันเหมือนพยายามหาให้ฮอตเฮดอ่ะเป็นพยานให้เมื่อกี้
เฮียยากจัด
แต่ผมก็อยู่กับขาว ผม ไม่ใช่แล้วแต่ผมว่าอเล็กแม่งแปลกจัดๆเลยรอบนี้แม่งมันไม่พูดเลย
แต่ตอนห้อง
ปาล์ม
ห้องออกซิเจนน่ะขวา ผมใส่รหัสเสร็จแล้วผมก็เดินออกมาจาก
อันนี้ฟังผมนะผมจากประสบการณ์ผมคิดว่าปาล์มดูแบบดูติดขัดในการเล่าเรื่อง
ไม่ได้เป็นคนฆ่า
ถามว่ามึงไม่จริงจังอ่ะ
คือตอนนี้
มึงเล่าแบบถามว่ามึงแบบเหมือนมึงกำลังลนอยู่อ่ะ
มันก็มีคนหนึ่งเพื่อ
ใช่ไหมถ้าไม่งั้นแพ้เลยใช่ไหมเนี่ย
ถ้าฆาตกรสองถ้าโหวตผิดนะแพ้
ผมสงสัยฮอตเฮดอ่ะ
แต่ผมสงสัยพี่ใหม่
ใครบอย
เพราะว่าพี่ใหม่อ่ะก็เอาว่า
โซฮานมะ
โซฮานครับ
แล้วมึงจะเสียใจชิบหาย
ใช่ก็ใกล้เคียง
ผมเฉยว่ะ
พี่เล็กป่ะพี่เล็กป่ะ
ยังเหลือเหรอ
เหลือแล้ว
ตายเร็วตลอดเลยกู
โอ้ยโอ้
ย quest ด้วยนะครับ
โอ้ย
ผีก็ทำ quest ได้นะ
เออลืม
โอเค เราต้องล่อทุกคนไปซ้ายก่อนเลยถึงจะขึ้นมาข้างบนได้อุ้ยมัน20 กว่าวิเนี่ย0 5 2 0 7
ต้องเป็น
สวยพี่ก้องสวยมากพี่
ตามโอ้โหต้องไปกดแล้ว
สวยมาก
พูดแล้ว
เนียนจริงตานี้เนียนเนียนมากเลยอ่ะ
จริงไอ้แทนอะไม่เนียนแม้แต่นิดเดียวเลย
ใช่
ไอ้แทน
เนียนมากเลยอ่ะ
มึงแทนถามจริงกูคือตรงนั้นอ่ะ ผมเป็นคนฆ่า แต่ไอ้แทนมันดันออกประตูไม่เข้าท่อกูเลยไอ้แทน เข้าท่อกูก็จบแล้ว
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ลงคลิปทุกวันเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไป